อืม มาสวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมก็ไปซ้อมมานะครับ ก็ วันนี้ไปซ้อมที่สวนรถไฟ แล้วก็รู้สึกได้ว่า คนเยอะมากแบบช่วงนี้คนเยอะมาก แล้วเออแบบบรรยากาศมันก็คือคืนดีเนาะแบบเออก็ได้เห็นแบบ คนนู้นคนนี้คนนั้นมา ซ้อมวิ่ง แล้วก็แบบมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คนเยอะนะครับ ก็รู้สึกถึง popularity ที่มันเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับ การวิ่งนะครับผมก็จริงๆ เอ่อไม่ได้ long run วันอาทิตย์ วันอาทิตย์จะเป็นวันพักหรือว่าจะไปแบบทำ activity กิจกรรมแบรนด์อะไรมากกว่า นะครับ แต่ว่า เอ่อวันเสาร์มันฝนตกก็เลยแบบว่าเลื่อน long run จากวันเสาร์มาวันอาทิตย์แทน นะครับ ก็เลยแบบ เออได้เห็นว่าวันนี้มันคนเยอะเนาะเออก็ก็ดีไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรนะครับ ผมก็ อ่าเดี๋ยว วันนี้ topic ที่อาจจะเข้ามาคุยนะครับ ผมก็ จะเป็นเรื่องของ นี่ครับ อ่ะอย่างนี้ เป็นเรื่องของเจ้านี่นะครับ ก็คือ อันเนี้ย วันนี้จะมาพูดถึง Electrolyte กันนะครับผมก็อันนี้ที่โชว์นะครับผมเป็น สาม ยี่ห้อ ที่ ถ้าช่วงนี้น่าจะได้เห็นในโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ จะมาพูดถึง Electrolyte กันก็มี สาม แบรนด์นะครับผมก็มีแบรนด์ที่ หนึ่ง ก็คือ Wilder นะครับ แบรนด์ที่ สอง คือ Tracks Electrolytes นะครับ แล้วก็ แบรนด์ที่ สาม ก็คือ BTY นะครับผม Better Than Yesterday นะครับ โอเค ก็ จะ คุยว่าแบบ ทำไม การที่แบบกินน้ำอย่างเดียวมันถึงแบบ จะไม่พอแล้วอะไรเงี้ยเออทำไมเราถึงต้องเติมอิเล็กโทรไลต์เข้าไปในแบบ เวลาซ้อมอะไรเงี้ยก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับผมอ่ะไม่เสียเวลาเข้าเรื่องนะครับผมก็ เอ่อถ้าเราจะสังเกตได้ว่า ขอ disclaimer ก่อนนะ เรื่องนี้ผมอาจจะไม่ค่อยแม่นมาก อาจจะเล่าได้แบบประมาณหนึ่งนะครับผมก็แต่ว่าก็พยายามดูเว็บนอกแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวจะพูดเอาข้อมูลจากเว็บไซต์ของ Running Channels นะครับผมตัวแบบว่า เอ่อมีอะไรกันมีเอ่อของ Runners World อะไรเงี้ยก็เป็นแบบเหมือนแบบ article ที่เขาพูดถึง Electrolytes กันนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับอืม ขอเปิดแป๊บนึง Electrolytes Benefit ขอเปิดข้อมูลไปด้วย นะครับผม เอาละก็คือว่าการที่เราออกกำลังนะโดยเฉพาะการวิ่งเนี่ย ถ้าเราวิ่งเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ระยะเวลา นานก็ได้แบบเราวิ่งแบบสิบห้านาทีสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเออก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงขึ้นไปถ้าผมร่างกายมันก็เสียเหงื่อเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเราต้องขับ เอ่ออุณหภูมิความร้อนออกมาแล้วก็แบบพวกของเสียออกมาก็จะขับออกมาด้วยในรูปแบบของเหงื่อนะครับผมเหงื่อก็เป็นแบบน้ำเป็นแบบ hydration ในร่างกายของเราเนาะแต่ว่าทีนี้เนี่ย เอ่อเหงื่อมันก็ไม่ได้ขับแต่น้ำออกมาใช่ไหมมันก็ขับพวกแร่ธาตุขับพวกเกลือออกมานะครับผมเวลาเราวิ่งเราใส่เสื้อดำอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเสื้อมันแห้งเราจะเห็นแบบเอ่อรอยเกลือขี้เกลือนั่นแหละที่แบบติดตามเสื้อนั่นแหละคือแบบพวกแร่ธาตุที่มันหลุดออกมาจาก เหงื่อด้วยนะครับผมอันนี้แหละก็เป็นแบบจุดสำคัญที่ การออกกำลังกายนะครับผมมันไม่ได้เสียแค่น้ำการกินน้ำเติมเข้าไปอย่างเดียวเพื่อเพิ่ม hydration อะไรเงี้ย มันก็จะได้แค่ตัวของของเหลว ตัวของน้ำน้ำที่แบบไปเพิ่ม hydration แต่ว่าพวก mineral พวกแร่ธาตุอะไรเงี้ยมันก็สูญเสียไปแล้วเนาะถ้าเราไม่ได้เติมอะไรเงี้ย มันก็จะแบบขาดไม่พอแล้วมันก็จะมีอาการ ตามมาเกิดขึ้นนะครับระหว่างที่เราแบบ เอ่อออกกำลังกายอยู่ซึ่งอาการหลักๆมันก็จะเป็นพวกแบบ พอ วิ่งไปสักพักหรืออะไรออกกำลังกายหนักๆมันก็จะมีแบบอ่าตะคริวเกิดขึ้นมีแบบว่าการล้าเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นพวกอาการที่เกี่ยวกับ performance ของร่างกายของเรา เนาะ ซึ่งมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมก็เอ่ออันนี้ก็ไปดูมาจากเว็บไซต์ของชื่อวัน เอ่อ Peloton นะครับผมก็มันจะเกิดอาการเช่น fatigue เกิดขึ้นนะครับเกิดการเวียนหัว แล้วก็มีอาการของเอ่อ heart rate ที่มันไม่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 คงที่และ heart rate อาจจะแบบว่าเริ่มมีการสวิงเกิดขึ้นนะครับผม muscle cramp muscle weakness นะครับผมก็คือ ตัวกล้ามเนื้อของเราก็จะเกิดการเกร็งการเป็นตะคริวเกิดขึ้นนะครับผมเวลาขาดนะครับผมแล้วก็ อาจจะมีแบบการเกร็งหน้าท้องหรือว่าการเกร็งของตัวกล้ามเนื้อมัดต่างๆ ตัวตะคริวที่ขาเกิดขึ้นตัวตะคริวที่ท้องเกิดขึ้นแล้วก็แบบ มีอาการชาหรือว่าอะไรมันก็จะเป็นอาการบางอย่างที่อ่ะมันจะเริ่มแบบ indicate ได้แล้วว่าเออ เราจะขาดอะไรพวกนี้ไป นะครับมันก็เลยเป็น สิ่งที่เราต้องเติมเข้าไปนะครับผมก็คือ Electrolytes นะครับผม ซึ่ง Electrolytes เนี่ย มันคืออะไรบ้างนะครับ ถ้า Electrolytes มันคือถ้าคำจำกัดความของมันนะ เอ่อเดี๋ยวก่อน Electrolyte เนี่ยมันก็คือตัว mineral ตัวแบบแร่ธาตุที่มันจะผสมเข้าไปแล้วก็แล้วก็ เอ่อเกิดประจุ ในร่างกายเนาะแล้วก็แบบว่าพอเราดื่มเข้าไปปุ๊บ แล้วมันก็เหมือนแบบแร่ธาตุแล้วก็แบบว่าเอาเข้าไปเติมในส่วนที่ขาดหายไป ซึ่งตัวของ Electrolytes เนี่ยมันมีแร่ธาตุอะไรบ้างนะครับที่มันอยู่ในนี้ก็คือ หนึ่ง มันจะมีโซเดียมนะครับผมโซเดียมก็คือเกลือเนาะแล้วก็มี สอง คือโพแทสเซียมนะครับผมสามมีคลอไรด์ สี่มีแมกนีเซียมนะครับผมแล้วก็อันอื่น นิดหน่อย ต่างๆแคลซงแคลเซียมหรือว่าแบบไบคาร์บอเนตอะไรต่างๆที่ที่มันก็จะผสมอยู่นะครับผมรวมๆกันก็คือเป็น Electrolytes นะครับผมซึ่งเราจะเติมเข้าไปนะครับ อ่ะและทีนี้เนี่ย รู้แล้ว Electrolytes มันเป็นยังไงเนาะ ซึ่ง พวกแบรนด์ต่างๆเนี่ยเวลาเขาทำ Electrolytes เขาก็จะทำ mix ขึ้นมาเองนะครับผมโดยสูตรต่างๆของเขาอะไรเงี้ยก็จะผสม พวกนี้แหละที่ที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับผมผสมโซเดียมโพแทสเซียม แมกนีเซียมอะไรเงี้ยตามสูตรของตัวเองซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตายตัวบางแบรนด์อาจจะแบบหนักโซเดียมหน่อยบางแบรนด์อาจจะหนักแมกนีเซียมหน่อยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าเขาไป formulate สูตรมายังไงเพื่อให้แบบตอบโจทย์ กับลูกค้าของเขา นะครับผมก็ โดยหลักๆเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบ สิ่งที่เรียกว่า drink mix นะครับผมก็คือเป็นผงแห้งนี่แหละแล้วก็เราก็ผสมกับน้ำแล้วก็ละลายน้ำแล้วก็กินเข้าไปเลยนะครับผมก็เอาไว้ใช้ตอนแบบเราจะไปออกกำลังกายได้นะครับผมก็ไปเติมในส่วนที่ขาดหายนะครับก็ มันก็จะได้ตรงส่วนที่ถ้าเรากินแต่น้ำธรรมดาอะไรเงี้ยมันก็จะได้แบบ hydration ปกติใช่ไหมพอไปถึงจุดหนึ่งที่ร่างกายมันแบบเริ่มเข้มข้นมากขึ้นเราออกกำลังแบบอาจจะ session ยาวขึ้นหรือว่าวันนี้แบบ session มันเข้มข้นอะไรเงี้ยไอตัว Electrolyte เนี่ยมันก็ไปช่วยได้ว่าแบบเออทำให้เราแบบพอที่จะ โฮกล้ามเนื้อของเราได้เกลือเราแบบพอเหงื่อเราออกเยอะๆเราเติมโซเดียมเข้าไปเพื่อให้แบบเอ่อ muscle มันยังแบบคง condition ที่แบบยังสามารถแบบ maintain ได้อยู่อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราสามารถ train ได้ดีขึ้น train ได้หนักขึ้นแล้วก็เราก็ลากเอ่อ performance ของเราได้ไปอีกนิดนึงนะครับผม อ่ะคำถามต่อมาที่น่าจะสงสัยกันก็คือเอ่อ e electrolytes เนี่ยมันแบบมันเป็น energy source ไหมก็จริงๆผมว่ามันไม่ใช่ energy source ขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นแร่ธาตุละกันที่เรา พอออกกำลังอะไรเงี้ยมันก็ต้องสสนใจให้ความสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเออถ้าเราขาดตรงนี้ไปอะไรเงี้ย performance เราก็อาจจะตกได้นะครับ อืมก็ถ้าเป็นพวก energy source ก็ไปจะมันก็น่าจะไปทางพวกของเจลหรืออะไรก็ตามที่แบบเออมันก็จะมีแบบ energy gel ที่มันแบบมีแคลอรี่ ที่สามารถ กินเข้าไปแล้วก็แบบดึงมาใช้ได้นะครับผมซึ่งพวกเนี้ยมันแคลอรี่มันค่อนข้างน้อยอะไรเงี้ยซองนึงมันแบบ ยี่ห้าห้าสิบแคลอรี่เองนะครับผมอืม นะแล้วก็ในส่วนที่เอ่อ ถ้าถามว่า Electrolytes เนี่ยมันจะกินช่วงไหน ตอนแบบสมมติจะซ้อมอะไรเงี้ยมันก็เอ่อ เขาก็บอกว่าอันนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ของ The Run Hub นะครับผมเขาเขียน article ไว้ว่า how to use electrolyte how to use electrolytes uh, effectively นะครับผมก็เขาแบ่งได้เป็นสาม session นะครับผมสาม สามช่วงเวลาด้วยกันก็คือ pre run นะครับผม pre run ก็คือก่อนที่เราจะวิ่งนะครับผมเราก็สามารถดื่มเข้าไปก่อนประมาณแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก่อนที่เราจะแบบเริ่มสตาร์ท การวิ่งหรือว่าเริ่มแบบ ออกกำลังกายนะครับผมเพื่อให้แบบเออร่างกายมันเตรียมพร้อมแล้วก็แบบว่ามี hydration อยู่ในตัวนะครับผม อันดับที่สองก็คือระหว่างนะครับผม during the run นะครับผมก็สามารถ เติมได้นะครับผมก็เพราะว่าช่วงที่เราแบบออกกำลังอะไรเงี้ยมันก็มีการสูญเสียพวก Electrolytes เนี้ยออกไปก็ต้องเติมให้มันแบบยังคงความ balance ของของของตัวนี้อยู่นะครับผมแล้วก็อันที่สามก็คือ post run นะครับผมหลังจากที่เราจบ session แล้วอะไรเงี้ยเออบางทีมันก็มีแบบเอ่อ soreness ความเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยของกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยอันนี้ก็เราก็สามารถเติม เอ่อเข้าไปได้นะครับผมเพื่อให้แบบว่าเรา recovery ได้ effective มากขึ้น recovery ได้เร็วขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะไปสู่เอ่อ session ถัดไปได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็สามช่วงเวลานะครับผมสามารถเติมได้ เนาะ เอาละทีนี้เนี่ย อืม จริงๆ Electrolyte เนี่ยมันมาในหลากหลายรูปแบบเหมือนกันก็คือมันมีผงใช่ไหมเอ่ออย่างที่บอกไปเนี่ยมันก็มีแบบเม็ดก็มีนะครับผมมีแบบว่าเป็น fluid ก็มีก็แบบว่าเป็นน้ำอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะคือที่น่าจะสะดวกที่สุดก็คือเป็นเป็นที่ผสมกับน้ำแล้วก็แล้วก็กินเข้าดื่มเข้าไปมันก็ซึมไวดีนะครับผมอืม ก็ เอาละ ทีนี้เนี่ยก็จะมาเล่าว่า เอ่อถ้าช่วงเนี้ยเอ่อแต่ก่อนสมัยก่อนอาจจะยังไม่ได้มีความสนใจมากนักเกี่ยวกับเอ่อ Electrolytes นะครับผมแล้วก็เหมือนหลายๆแต่ก่อนน่าจะไม่มีแทบจะไม่มีเลยมั้งที่แบบเออแบบว่าทำการตลาดอย่างจริงจังแล้วก็ออกมาแบบโปรโมทกันอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วง หนึ่งถึงสอง ปีให้หลังที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมันก็มี เอ่อเอ่อเจ้า product นี้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็แล้วก็เข้ามาในวงการกีฬาแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ค่อนข้าง benefit นะครับผม ซึ่งเออจริงๆมันน่าจะมีมานานแล้วแหละแต่ว่าเหมือนช่วงนี้ณแบบกรอบเวลาแบบ หนึ่งถึงสอง ปีนี้เราก็จะเห็นแบบ เออแบรนด์มันเพิ่งมาซึ่งแบรนด์ที่ยกตัวอย่าง ในคลิปนี้นะครับผมก็จะยกตัวอย่างมาสามแบรนด์นะครับผมซึ่ง ช่วงนี้หลายๆคนที่วิ่ง น่าจะ เห็นหน้าค่าตาเห็นแบบผ่านๆในโซเชียลมีเดียบ้างแหละมันน่าจะมีสามแบรนด์นี้แหละซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้ มาแบบ compare แบบว่าโหอันไหนดีกว่าอะไรนะเพราะว่าผมไปอ่านสูตรของแต่ละตัวมาแล้วคือเขาผสม formulate สูตรไม่เหมือนกันแล้วผมว่ามันก็แบบว่าเออแล้วแต่ว่าเราจะไปดีไซน์ ด้วยว่าแบบเราอยากแบบไป เวไหนหนักตัวของ mineral อันไหนอันเนี้ยอันที่หนึ่งมันเลยแบบเออเทียบกันไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยข้อที่สองก็คือรสชาตินะครับผมรสชาติมันแล้วแต่ preference ของแต่ละคนเลย อันนี้ผมเป็นคนที่กินค่อนข้างง่ายเออก็รู้สึกว่าอร่อยทุกตัวเออมันสามารถกินได้ทุกตัวแต่ว่าบางคนอาจจะชอบแบบ อาจจะชอบรสส้มบางคนอาจจะชอบรส อ่ามะนาวบางคนอาจจะชอบรสกระเจี๊ยบอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าชอบอะไรเออชอบอะไรเออมันสามารถกินได้หมดอะไรเงี้ย อืมก็จะมาพูดถึงสามแบรนด์นี้นะครับผมก็ เอ่อส่วนตัวใช้หมดแล้วทั้งสามแบรนด์นะครับผมใช้มาสักพักใหญ่ๆแล้วเออประมาณตั้งแต่ จริงๆใช้มาเป็นแบบ ก็ตั้งแต่ต้นปีนะครับผมก็ใช้มาเรื่อยๆแล้วก็สลับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันก็ช่วยจริงๆในการที่แบบว่าเออ recovery แล้วก็เอามาใช้กินตอนแบบออก session หนักๆเช่นแบบ interval เช่นแบบว่า long run อะไรเงี้ยเออวัน easy run อาจจะแบบไม่ได้ใช้เพราะว่าเหมือนแบบเออเราก็แบบกินน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดาก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าวัน long run มีแน่ๆเพราะว่า เออเราเสียเหงื่อค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องการเติม พวกแร่ธาตุอะไรอยู่แล้วเจลอะไรเงี้ยเราเตรียมอยู่แล้วใช่ไหมเอออันนี้ก็สำคัญเป็นหนึ่งตัวช่วยละกันในการที่แบบว่าเราจะ complete เอ่อ session long run session ยากๆได้นะครับผมอืม เอาล่ะ ก็เอ่อส่วนตัวก็กินทั้งสามช่วงเวลานะครับอย่างที่แบบบอกไปก็คือแบบก่อนก่อนวิ่งก็จิบๆนิดนึงแล้วก็จะไปหนักช่วงช่วงตอนระหว่างวิ่งนะครับผมที่ที่จะดื่มค่อนข้างเยอะ post run ก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยในวันที่แบบรู้สึกว่าเราล้าอะไรเงี้ยเราก็อาจจะหยิบมาชงแล้วก็ดื่มนะครับผมก็เอฟเฟกต์เหมือนกันเนาะอืม เอาล่ะก็จะพูดถึงสามแบรนด์นี้เร็วๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้ว่าเอ่อถ้าใครสนใจแบรนด์ไหนอะไรเงี้ยก็สามารถ เอ่อเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับผมก็มาดูที่แบรนด์แรกนะครับผมแบรนด์แรกชื่อว่า Wilder นะครับผมก็ แบรนด์นี้ก็ทำ การตลาดแล้วก็ทำการ พี อาร์ มาสักพักใหญ่ๆแล้วมันก็จะมีแบบว่ากลุ่มที่เขาแบบว่าจัด training ตามสวนอะไรเงี้ยก็เป็นแบบฟรีฟรีให้คนแบบว่าไป ไปเอ่อ participate ได้ไปแบบจอยได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบ test ให้แบบชิมฟรีอะไรเงี้ยก็โอเคเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เล่าก็คือเขาจั่วหน้าซองว่า ถ้าเป็นสูตรของ Wilder นะก็จะมีแบบโซเดียม หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับผมโพแทสเซียม หกร้อย มิลลิกรัมแมกนีเซียม หนึ่งร้อย มิลลิกรัมแล้วก็มี L-theanine นะครับผมใส่เข้ามา สี่สิบ มิลลิกรัมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าจุดเด่นของเขาที่แบบเขาใส่ L-theanine มาเนาะอืมก็ เอ่อมีสามรสชาติตอนนี้นะครับผมเอ่อจะมี เอ่ออันนี้จะเป็นยูสุ นะครับแล้วก็จะมีพีชแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่นะครับผมสำหรับ Wilder มีสามรสชาติตอนนี้ แล้วก็ Zero Sugar นะครับผม โดยเท่าที่กินแบรนด์นี้ก็อร่อยดีนะแล้วก็แบบมันก็ค่อนข้างจะสดชื่นนะครับผมก็ เอ่อจะดังในหมู่ ของพวก cross training ด้วยเพราะว่าเหมือนแบบเออหลักๆเขาจะอยู่ฝั่ง Hyrox อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเออเป็นแบบ functional training ด้วยแล้วก็แต่ว่าเอ่อ running แบบเราก็สามารถกินได้นะครับผมก็ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมอันนี้ก็อร่อยดีเนาะ แบรนด์ที่สองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Tracks Supplement นะครับอันนี้ก็จริงๆเขามีสอง เอ่อสูตรสอง formula ด้วยกันก็คือจะเป็นอันนี้ อันหนึ่งก็คือเป็น performance นะครับ performance เนี่ย มันจะหนักไปที่ โซเดียมแมกนีเซียมอะไรเงี้ยมันจะ สูตรมันจะ formulate ไม่เหมือนกันนะครับผมอย่าง performance อะไรเงี้ยมันจะใส่โซเดียมมาห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับผมแมกนีเซียมหนึ่งร้อยมิลลิกรัมโพแทสเซียมห้าร้อยมิลลิกรัมแคลเซียมหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัม นะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งเขาเรียกว่าสูตร Daily นะครับผมขอเปิดแป๊บหนึ่ง Tracks Supplement Electrolyte ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่า เปิดแป๊บ อ่ะ สีดำเป็นสูตร training แล้วก็จะมีอีกอันนึงสีขาวนะครับผมเป็นใส่โซเดียมมาห้าสิบกรัมนะครับผมแมกนีเซียมหนึ่งร้อยโพแทสเซียมห้าร้อยมิลลิเอ่อโพแทสเซียมสี่ร้อยมิลลิกรัมแคลเซียมหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมนะครับผมอันนี้ก็ ถ้ากิน daily ก็คือแบบสามารถกินชงระหว่างวันได้อะไรเงี้ยก็ครับสมมุติว่าถ้าเหนื่อย ล้าอะไรเงี้ยหลังแบบซ้อมอะไรเงี้ยก็กินตัว daily นะครับผมแต่ว่าระหว่างซ้อมอะไรเงี้ยระหว่าง session อะไรเงี้ยแนะนำให้กินตัว training นะครับผมเพราะว่า ตัวโซเดียมเขาเขาใส่มาเยอะกว่านะครับอืม ตัว เอ่อ Daily ตัว Daily ซองสีขาวจะเป็นเอ่อตัวอัญชันนะครับผมแล้วก็ ส่วนของ Training จะเป็นกระเจี๊ยบนะครับก็ อันนี้อร่อยดีนะครับผมแบรนด์คนไทยนะครับก็ ลองดูสนับสนุนกันได้นะครับผมอันนี้ก็ใช้ได้เลยเนาะ อืม แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมชื่อแบรนด์ว่า BTY นะครับผม Better Than Yesterday ใช่ไหม ใช่ อ่ะก็เป็นแบรนด์ของ อ่าใช่ Better Than Yesterday แบรนด์ BTY นะครับผมก็อันเนี้ยเนี่ย ก็กินง่ายเหมือนกันแต่ว่าจุดเด่น ที่สุดสำหรับแบรนด์ BTY นะ ก็จะเป็นในส่วนของรสชาตินะครับผมเขามีให้มา ถึง ห้ารสชาติด้วยกันนะครับผมนะตอนนี้นะมันจะมี coconut นะครับอันนี้ก็ ตัวส่วนตัวผมก็กิน coconut อยู่นะมันแปลกดีใหม่ดีเนาะแล้วมี fruit punch นะครับผมมีสตรอเบอรี่เลมอนมีบลูเบอรี่แล้วก็มีเลมอนนะครับผม ก็อันนี้ยังไม่ได้ลองครบทุก รสชาตินะครับผมก็ลอง coconut มารู้สึกว่าเออมันเหมือนกินน้ำมะพร้าวอะไรเงี้ยมันก็สดชื่นดี เนาะ เออแล้วก็ตัวของ formula ของเขาเองก็ เอ่อจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็เอ่อเขาแนะนำว่าให้ผสมกับเอ่อน้ำประมาณห้าร้อยเอ่อห้าร้อยมิลลิลิตร นะ ก็เพื่อเป็นแบบสูตร จำเพาะของเขานะครับผมก็อร่อยดีแบบเออใช้ได้เลยเออสิอ่าเขาให้ผสมกับน้ำประมาณสี่ร้อยมิลลิลิตร เนาะ เออ มีถ้าเป็นสูตรของ BTY จะเป็นเอ่อโซเดียมมีสองร้อยแปดสิบมิลลิกรัมนะครับโพแทสเซียม หนึ่งพันหกสิบ มิลลิกรัมแล้วก็จะมีแบบพวกแร่ธาตุ mineral อื่นๆที่แบบว่า เอ่อใส่เข้ามารวมด้วยกันมีวิตามินวิตามินอะไรอย่างเงี้ย อืมก็อันนี้จะโซเดียมน้อยกว่าแต่ว่ามันก็จะได้เรื่องของอันอื่นมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้ผมส่วนใหญ่ผมจะกินอันเนี้ยตอนที่เอ่อเล่นกีฬาอื่นๆหรือว่าเล่นฟิตเนสนะครับผมก็คือจะตีเทนนิสหรือว่าจะเข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยรู้สึกว่า formula เนี้ยกำลังแบบโอเคเพราะว่าเอ่ออย่าง running อะไรเงี้ยอย่างวิ่งอ่ะมันจะวิ่งค่อนข้างไกลมันจะวิ่งแบบเยอะอืม แล้วเหงื่อเราจะออกแบบตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเป็นแบบ training เป็นแบบว่าเข้าฟิตเนสหรือว่า เอ่อเป็นตีเทนนิสอะไรเงี้ยมันจะมีช่วงเบรกแบบว่าสิบนาทีปุ๊บแล้วแบบเราสามารถเบรกได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยเอาอยู่นะเออก็ อร่อยซึ่ง coconut อะจริงๆแบบถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าจะสั่ง ลองสั่งของแบรนด์นี้นะ อยากให้ลอง coconut รู้สึกว่ามันอร่อยเออนะครับก็ประมาณนี้สามแบรนด์ที่อยากมาแนะนำแล้วก็ เอ่อเห็นกันในโซเชียลมีเดียค่อนข้างบ่อยนะครับผมก็ลองเลือกตาม จริงๆ ลองแบบว่า randomly เลือกก่อนแบบลองเลือกมาสักแบรนด์หนึ่งลองกินดู แล้วก็ ดูว่าแบบชอบไหมอะไรเงี้ยถ้าแบบชอบก็ลองแบบขยายรสชาติไปดู แล้วก็สามารถลองแบบแบรนด์สลับแบรนด์ได้อะไรเงี้ยก็มันจะได้แบบ เรียนรู้ด้วยว่าแบบร่างกายของเรามันตอบสนองกับ เอ่อ Electrolytes แบรนด์นี้ยังไงอะไรเงี้ยมันจะได้แบบเออรู้ แล้วก็จะได้วางแผนใน race ถูกด้วยวางแผนการซ้อมถูกด้วยว่าเราควรเอาอะไรไปกินดีอะไรเงี้ยกินแล้วแบบเออกินแล้วแบบเราสามารถแบบซ้อม session หนักๆได้อะไรเงี้ยก็แนะนำครับสำหรับตัวของ Electrolytes นะครับผมก็อยากจะเอามาแชร์กันเพราะว่าเออ เอ่อหลายๆคนยังดื่มน้ำเปล่าซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยจริงๆไม่ต้องนักวิ่งแบบขาแรงแบบนักวิ่งจริงจังแบบ long run สามสิบโลแบบ แบบนี้ก็ได้นะแบบวิ่ง easy daily หรือว่าแบบ long run สิบโล long run สิบสองโลถ้าแบบ เนี่ยก็คือกินได้แล้ว นะแบบมันสามารถกินได้ทุกเลเวลเลยมือใหม่ก็กินได้มือแบบเก่าก็กินดีนะครับผมเพราะว่ายังไงเวลาเราออกกำลังอะไรเงี้ยแร่ธาตุของเรามันไหลออกจากตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยยังไงเราก็ต้องเติม เนาะแบบ คนจะวิ่งเร็วคนจะวิ่งไม่เร็วคนจะวิ่งช้าคนจะวิ่ง หนืดคนอ้วนคนผอมคนหล่อคนสวยคน เท่คนสูงคน ไม่สูงคือทุกคนวิ่งแล้วเหงื่อออกแล้วทุกคนต้องการแร่ธาตุเหมือนกันนะครับทุกคนเป็นคนทุกคนแบบขับของเสียเพราะฉะนั้น เอ่อ แร่ธาตุเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมเพราะ ก็เราจะได้แบบเออร่างกายเราได้มีแบบอะไรเข้าไปเสริมด้วยนะครับผมก็ยังไงแนะนำนะครับผมเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมสำหรับตัวของ Electrolytes นี้นะครับผม นะก็เอ่ออาจจะไม่แม่นสำหรับเรื่องนี้มากนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นแบบข้อมูลเชิงลึกอะไรเงี้ยแต่ว่าจะ นี่ก็พยายามแบบพยายามเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะแล้วก็มาแชร์ว่าว่าเออสิ่งนี้มันเป็นสิ่งสำคัญเนาะก็ก็อยากให้ทุกคนลองเอ่อ pick up แล้วลองเอาไปใช้ดูนะครับผมก็น่าจะเป็นผลดีกับทุกๆคนนะครับอืมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน topic ต่อไปนะครับอืมบ๊ายบาย